ครับช่างตุ้มครับ วันนี้เข้าเคลมเครื่องตัวเองนะครับ ที่บ้านสำพร้าวนะครับ ก็ ที่เขาใช้เครื่องนี้มา ปีนี้เข้าปีที่ 3นะครับ ก็เปลี่ยนแกนเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนพัดลมไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้เครื่องก็สภาพ 100% เหมือนเดิมนะครับ เหมือนวันแรกที่ซื้อเครื่องใหม่นั่นแหละครับ ก็พี่เขาใช้เครื่องได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากผมแนะนำให้สีสองรอบนะครับ นี่ครับข้าวที่อะไรออกมา นะครับ แกนมาไหม้ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ต้นฤดูกาลสีข้าว แกนไหม้ ครับเดี๋ยวเข้าเทสตรงนี้จบนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองสีข้าว ที่ยังไม่สีผ่านการสีรอบแรกก่อนนะครับ ก็ผมว่าจบนะครับ ในระบบนะครับตะแกรงมันเริ่มขยับ นะครับเห็นไหมครับจังหวะขยับ ก็ ข้าวก็ออกไปนะครับ ชุดบดก็บดไม่ทัน แล้วก็ การสึกล้อนะครับ ในเบื้องต้น ทีนี้เปลี่ยนแกนใหม่นะครับลูกปืนใหม่ก็จบนะครับ เครื่องก็ทำงาน 100% เหมือนเดิม พรุ่งนี้ผมว่าจะไปบ้านบุญมีนะครับ แต่ว่าลูกปืนหมดนะครับ รอลูกปืนก่อนนะครับ ถ้าเป็นงานซ่อมนะครับ ถ้าอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ไม่ไกลจากผมนะครับนำมาร้านได้เลยนะครับ รับรองว่า 100% นะครับ ถ้าอยู่ร้านนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ผมออกไปส่งหรือไปซ่อมแล้วนะครับ อันนั้นผมออกไปได้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากนะครับถ้าอยู่ภายในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าไม่ติด จังหวะผมไปเที่ยวหรือไปส่งเครื่อง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ถ้าผมไปต่างจังหวัด เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังก่อนนะครับ ลูกค้าที่ติดตามอยู่ก็ ติดตามไว้นะครับ ถ้าผมผ่านนะครับ ผมแวะเข้าซ่อมนะครับ โอเคครับเครื่องนี้ เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ